สวัสดีเจ้า เมนูไทบ้านวันนี้แม่จะอ๊อดปูนากั๋นนะเจ้า อันนี้ก็ปูนาตั๋วเป๋นๆ นะเจ้า น็อกน้ำเย็นเรียบร้อย อันก็บรรจงแกะกระดองนะเจ้า มันปูกับกระดองนี่อันจะทำเป๋นเมนูอ่องปูเนาะ ส่วนตั๋วปูนานี่เฮาก็ใจ๊เป๋นอ๊อดปูนานะเจ้า วันนี้เฮาจะอ๊อดใส่สะป๊ะผักเนาะ ก็มีดอกหมาก บ่าถั่วนะเจ้า ตำลึงริมรั้ว บ่าแขว้ง บ่าเขือ มีอะหยังก็ใส่ลงไปนะเจ้า ปูนาแกะหื้อแม่เรียบร้อยแล้วนะเจ้า ใส่ครกนะเจ้า แล้วเฮาก็จะโขลกนะเจ้า หรือจะปั่นก็ได้นะเจ้า โขลกจ๋นละเอียดนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยก็ไปกรองเอาแต่น้ำนะเจ้า กากก็ทิ้งไป กากมันกิ๋นบ่ได้นะเจ้า ไปหน้าเต๋าเนาะ ตั้งกระทะเทน้ำลงไปนะเจ้า อันนี้เป๋นน้ำมันปูนะเจ้า พริกแกงเมืองใส่ลงไปนะเจ้า มาปรุงรสด้วยชูรสเล็กน้อย รสดีนิดหน่อยนะเจ้า กะปิปลาฮ้าก็ตามลงไปนะเจ้า เฮาก็จะตั้งทิ้งไว้หื้อมันเดือดปะลัดปะลัดอยู่หั้นนะเจ้า พอมันเดือดเนี่ยมันก็หอมขึ้นหอมขึ้นนะเจ้า อ่องปูนาเนาะ สะป๊ะผักใส่ลงไปนะเจ้า ผักสุกง่ายนะเจ้า ส่วนใหญ่มันเป๋นยอดผักนะเจ้า รอผักสุกผักเปื่อยสักกำนึ่ง เฮาก็จะใส่ข้าวคั่วนะเจ้า ใส่นักมันจะมีความข้นนักนะเจ้า ใส่น้อยมันก็น้ำพอคลุกคลิกนะเจ้า แล้วแต่ความมักความชอบของแต่ละบ้านนะเจ้า อันนี้ก็รอข้าวคั่วสุกก็มาชิมรสชิมชาติ จางหยังก็ใส่ลงไปนะเจ้า ถ้าบ่จางหยังก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยนะเจ้า เมนูต๋ามฤดูกาลนะเจ้า อ๊อดปูนาใส่สะป๊ะผักเจ้า